สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับ จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ วันนี้ผมมีกระบะ Ranger นะครับ Ranger XLT สองจุดสอง Gear Auto นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่าแคปออโต้รถหายากนะครับ ที่อื่นไม่มีแต่ที่นี่มีนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวใหม่กับตัวเก่าต่างกันแบบไหนนะครับ เริ่มจากด้านหน้าครับ ด้านหน้าเนี่ยครับรุ่น XLT เนี่ยปกติของเดิมจะเป็นโครเมียมใช่ไหมครับตัวเก่า แต่คันนี้เป็นตัวใหม่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำเงานะครับ แล้วก็จะมีช่องด้านข้างทั้งสองข้างนะครับ จะเป็นสีโครเมียมนะครับ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของตัว XLT นะครับ อันนี้ก็คือกระจังหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตัวเดิม แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่าง ครอบไฟตัดหมอกสีดำเงานะครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสอง นะครับ สองพันสอง ตัวเดิมนะครับ แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือตัวครอบนะครับ ตัวครอบของ XLT ปกติจะเป็นครอบชิ้นใหญ่ แต่ตัวใหม่นะครับจะเป็นตัวชิ้นเล็ก อ่า เดี๋ยวเผื่อลูกค้าจะงงว่า เอ้ย ทำไมมันไม่เหมือนของเดิม จริงๆมันเป็นแค่แผ่นซับเสียงครับ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นทริคสำหรับลูกค้านะครับ ลูกค้าใหม่นะครับ การดูน้ำหล่อเย็นนะครับ ตัวนี้น้ำหล่อเย็นของ Ford จะเป็นสีแดงนะครับ ระดับสูงสุดนะครับ ก็คือตัวเนี่ยครับ ตัวแม็ก เราจะขีดสีไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวเนี่ยครับ ตัวนี้ก็ด้านล่างจะเป็นตัวแบบต่ำกว่าระดับนะครับ สังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดน้ำอยู่ระดับล่างนะครับ ให้เอารถเข้าศูนย์นะครับ นั่นอาจหมายถึงว่าเครื่องยนต์มีปัญหาหรือว่าน้ำรั่วนะครับ เพราะปกติแล้วน้ำหล่อเย็นมันจะไม่ลดนะครับ มันจะเป็นระบบหมุนเวียนอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกระปุกน้ำมันเบรก ระดับจะอยู่ตรงสีเขียวด้านบนนะครับ ถ้าลูกค้าดูดีๆจะมองเห็นนะครับ จะมีขีดอยู่เป็นขีดแม็กนะครับ ตัวนี้ถ้าน้ำมันเบรกยุบลงไปนะครับ ยุบลงไปนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเอาน้ำมันเบรกเติมนะครับ เพราะว่าเวลารถเราใช้งานนะครับ น้ำมันเบรกที่เป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับ มันจะเป็นสีน้ำตาล มันจะเข้มขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากความร้อน แล้วก็เวลาผ้าเบรกมันบาง น้ำมันเบรกมันก็จะลดระดับลงนะครับ ตัวนี้เวลาเราเปลี่ยนเข้าศูนย์เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนน้ำมันเบรกให้ใหม่นะครับ แล้วก็ได ไดก็อยู่ด้านบน ตัวนี้สามารถลุยน้ำได้นะครับ สูงถึง แปดสิบ เซนนะครับ แล้วก็รุ่น XLT ของเรานะครับ ก็จะมีระบบเบรกเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เป็นระบบเบรกกับล้อล็อกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุด เอ บี เอส นะครับ ของเราก็จะมีให้ทุกรุ่นนะครับ มี เอ บี เอส แล้วก็มีถุงลมสองลูกนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ โช้คฝากระโปรงนะครับ เนื่องด้วยนะครับ รถ ford เรามันจะเป็นฝากระโปรงขนาดใหญ่ แล้วก็น้ำหนักมันเยอะนะครับ เราก็จะมีตัวโช้คฝากระโปรงให้นะครับ ในคู่หน้านะครับ มีให้ทุกรุ่นนะครับสำหรับรถยนต์ ford นะครับ ตั้งแต่ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล หัวเดี่ยวตัวเตี้ยนะครับ ก็มีแล้วครับผม อันนี้มันติดมากับรถมาจากโรงงานนะครับ มันก็หมายความว่ามันต้องดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ล้อ ล้อแม็กนะครับ ของเดิมเป็นขอบ สิบเจ็ด จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะทำเป็นสีดำเงานะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับ แล้วก็ยางก็จะเป็นอ่าบิดโตนนะครับ เหมือนเดิม ขนาดยางจะเป็น สองหกห้า หกสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ ด้านข้างนะครับ ครอบโลโก้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็นตัว สองพันสอง หก speed ออโต้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ จะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนใหม่ ของเดิมมันจะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะทำเป็นสีดำ พร้อมมือเปิดตัวนี้ครับ จะเป็นสีดำ
ดำเงา
อ่า เป็นดำเงาครับผม อันนี้จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นสีดำเงาทั้งหมดครับผม อ่า แล้วก็ด้านหน้าผมลืมแจ้งไป ตัวนี้จะเป็นระบบโช้คและเป็นปีกนกด้านหน้านะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ จะเป็นแหนบนะครับ แล้วก็โช้คจะเป็นโช้คไฟนะครับ เชสซีชิ้นเดียวขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้สามารถบรรทุกรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งตันสามนะครับ ตัวนี้ตันสามนะครับ ไฟท้ายขนาดใหญ่ แล้วก็ตัวนี้ครับ มือเปิดของเดิมเป็นโครเมียม ตัวนี้เป็นดำด้านนะครับ กันชนท้ายของเดิมปี สองพันยี่สิบ มันจะเป็นโครเมียม ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นสีดำนะครับ เป็นดำเงานะครับ เซ็นเซอร์ก็เป็นดำเงานะครับ
ตรงนี้มีเซ็นเซอร์สี่จุด
ครับ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะครับ ตัวนี้ครับ เซ็นเซอร์ถอย สี่ จุด จะเหมือนกับตัวเดิมนะครับ ต่างกันที่สีกันชนและสีเซ็นเซอร์นะครับ ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในบ้าง ด้านในของตัว Cab XLT คันนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังนะครับ กุหนัง กระจกก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ จะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ระบบ central lock นะครับ ปรับกระจกพับไฟฟ้านะครับ พับกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวเปิดไฟ แล้วก็ตัวปรับแสงตัวนี้ครับ ตัวปรับแสงสว่างที่หน้าจอ นี่ครับ ตัวนี้จะปรับแสงสว่างที่หน้าจอ นี่ครับ เดี๋ยวดูที่หน้าจอ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ เนี่ยครับ เดี๋ยวกล้องลองแพนมาตรงนี้ นี่เป็นตัวปรับ ปรับขึ้นปรับลง ปรับขึ้นปรับลงนะครับ กุญแจก็จะเป็นรีโมท สองดอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดู อุปกรณ์ภายในกันบ้างครับ ครับผม เบาะของตัว XLT ตัวใหม่ก็ยังเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมนะครับ ยกเว้นตัวสี่ประตูนะครับ ตัวสี่ประตูจะเป็นเบาะหนัง แล้วก็ตัว ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกระจกนะครับ กระจกตัดแสงนะครับ เวลาลูกค้าขับรถตอนคืนนะครับ ถ้าคันที่ตามหลังเรามาเขาเปิดไฟเป็นไฟสูงมันแยงตาครับ กระจกตัวตัดแสงของ XLT ตัวนี้ครับ มันจะ drop แสงลงครับผมทำให้แสงที่มัน สะท้อนเข้ามาที่กระจกอะมันจะ drop ลงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีตัวที่เก็บแว่นนะครับ แล้วก็จะมีตัวไฟด้านในนะครับ ตัวนี้ครับเดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์ตัวนี้ครับจอ จอเครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Sync สามจุดสี่ ตัวใหม่นะครับ เป็นจอ Sync แบบใหม่นะครับ ตัวนี้ สามารถเล่นเพลงรับโทรศัพท์นะครับ
รองรับแอนดรอยด์กับแอปเปิล
อ่ารองรับ Android กับ Apple CarPlay ด้วยครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ตัว เสียบสายเครื่องเล่นนะครับ เวลาลูกค้ามีสายชาร์จ เสียบเข้ากับโทรศัพท์เราครับ มันก็จะลิงก์ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ หรือเราจะ เชื่อมต่อตัวเครื่องเล่นโดยตรงก็ได้ครับ โดยไม่ใช้สายก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองแบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดแอร์นะครับ เปิด ระดับ ความแรงของพัดลมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้ำยา เวลาลูกค้าขับรถตอนคืนนะครับ บอกว่าแอร์มันเย็น เราก็ปรับแค่เหลือเบอร์หนึ่งครับ น้ำยาเราก็เบาลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดนะครับ ที่ control ตัวแอร์ทั้งหมด นะครับ ตัวนี้กดเปิด ต้องเปิด เอ ซี ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้ากดตัวแอร์ทำงานตัวนี้แต่ไม่เปิด เอ ซี นะครับ มันจะไม่มีตัวระบบน้ำยาหมุนเวียน มันก็จะไม่เย็นนะครับ เปิดตัวนี้ด้วย แล้วก็เวลาลูกค้าขับรถถ้ามีกลิ่นเข้านะครับ ให้สังเกตตัวนี้ครับ ที่เป็น อักษรเป็นรูปรถ แล้วก็มีตัวเหมือนลูกศรวนด้านในครับ ถ้าไฟตัวนี้ดับครับ กลิ่นข้างนอกมันจะเข้าเข้ามานะครับ เราก็สามารถเปิด เปิดไว้นะครับ ต้องเปิดไว้ตลอดนะครับตัวนี้ งั้นกลิ่นภายนอกมันจะเข้ามาด้านในได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกแอร์ แอร์ ขึ้นด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วแต่เราชอบ ตัวนี้จะเป็นตัวไล่ฝ้านะครับ ครับผมเกียร์เกียร์อัตโนมัติก็แป้นเกียร์เรานะครับมันจะเป็นหนัง จะบอกตำแหน่งนะครับตัว P ตัว R ตัว N ตัว D นะครับ แล้วก็ตัว S ตัว S แล้วก็ลากมาที่ D นะครับแล้วเราก็ดึงเข้าหาตัวนะครับ มันก็จะเป็นโหมดเกียร์ S เนี่ยดูที่จอนะครับ อันนี้เป็นโหมดตัว S นะครับพอดันออกก็เป็น D นะครับ เป็น N เป็น R R คือเกียร์ถอยนะครับ P ก็คือเกียร์ว่างนะครับตัวนี้ มันจะขึ้นที่หน้าจอนะครับ ครับผม ก็ ภายในก็จะมีประมาณนี้ ซิงค์ตัวใหม่ หน้าจอแปดนิ้ว
ขอดูแคป
XLT นะครับเป็น XLT Cab ตัวใหม่เดี๋ยวเรามาดูความกว้าง ของตัวแคปบ้างนะครับของรถเดิมๆนะครับ ตัวนี้ครับ แคปเปิดได้ เปิดได้กว้างสุดๆนะครับอันนี้ แล้วก็จะมีตัว U-box สำหรับใส่ ของด้านในก็ได้ครับเก็บเครื่องมือพวกอะไรเงี้ยครับด้านในก็ได้ ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้เราก็จะมาแนะนำเป็นรถ standard รถเดิมๆนะครับก่อนที่เราจะแต่งนะครับเพราะว่า บางทีลูกค้ายังไม่เห็น XLT ตัวใหม่คันนี้นะครับแต่ที่เรามีแล้วนะครับ
อยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนบอก
ครับก็ลูกค้าอยากเห็นแนวแต่งหรืออยากเห็นรีวิวแต่งแบบไหนนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาแบบแบบที่ผมไม่เคยมีก็ได้ครับลองทักมาเดี๋ยวผมมาหาแบบให้ดูนะครับ หรือลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่น XLT Gear Auto นะครับ ทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับผมปอนฟอร์ดนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ